เช้ามามันเดินมาที่หน้าห้องผมอะผมยังไม่ไขห้องนะ
อ่าก็คือว่าเรายังอยู่ในห้องขังอยู่อ่าในห้องนอนอยู่
ยังอยู่ในห้องอ่า แล้วเชื่อไหมมันเดินมาเนี่ยฟันฟันหน้านี่หักหัวนี่บวมหน้าบวมเดินมาบอกผมมันบอกมันมันโดนซ้อมทั้งคืนแล้วก็โดนจับแฝดคอด้วย
โดนจับแขวนคอด้วย
อ่าแล้วบวกกับอะไรรู้วะเด็กใต้ด้วย
โอ้โห
แล้วบวกพี่ซอฝากมาด้วย
อือหื
เชื่อไหมแบบผมแบบเหมือนเหมือนโดนโดนโดนตบหน้าแบบแบบอย่างแรงเลยอะคือแบบเลือดนี่แบบเลือดโมโหความโมโหของเรานะ
อ หยามแบบศักดิ์ศรี
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
คือว่าใครก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใครก็ได้
อ่าที่จะจ้างให้เราไปทวงหนี้คือเรารับหมด
รับหมด
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังมีแบ็คอยู่พี่พงษ์อยู่พี่พงษ์อยู่
ครับ ครับครับอืม
พี่ <laughs> พงษ์นี่ก็มีบุญคุณกับผมเลย
ครับและในการรับงานนี่เราสแกนไหมว่าคนนั้นผิดคนนั้นถูกคนนั้นอ๋อไม่ใช่ว่า
สแกนนี่สแกน แต่ถ้าเป็นหนี้ผิดอยู่แล้ว
ครับ
นึกออกไหมในคุกอะถ้าเป็นหนี้ถามคุณเป็นหนี้จริงไหมคือผิดอยู่แล้วในคุกกันนะ
ครับ อ่า มีกรณีแบบวงเล็บไหมรับมาแล้วแบบคนนี้รอดจากสาเหตุที่เหตุผลที่เขาพูดให้เราฟัง
ไม่มีนะผมทวงใครถ้าผมถามนี่ถ้าเกิดตอบปิดหูเนี่ยผมตบเลยแล้วตัวเงินจะออกง่ายผมก็ถามก่อนแล้วว่าเป็นหนี้ก็จริงไหมเป็นหนี้จริงไหมจริง
ครับ
จริงก็เลยถามแล้วมึงจะเคลียร์ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืมครับ
แต่ถ้าเกิดผมยังไม่มีผมแค่แค่ครับเนี่ย
อ่า
โดนแน่นอนนี่ผมเดินรับจ้างตรงนี้มันตลอดเหมือนผมผมไม่มีทางเลือกแล้วตอนนั้น
คือในความคิดพี่คือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วถูกป่ะอื
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอ่ะ
มก็เลยต้องทำอ่ะคือทำแบบเนี้ย
ใช่
อืมแล้วบวกกับวัยรุ่นใจเจยแบบ
ใช่ทีนี้มีย้ายย้ายครั้งใหญ่ย้ายโทษประหารไปไว้บางขวาง มือดีๆของของบ้านใต้ย้ายหมดเลย
ครับ ที่เราเอ่ยชื่อมาเบื้องต้นตอนนั้นนะนะ
ใช่
ตอนแรกๆนะ
ทีแรกพวกนั้นเป็นรุ่นพี่รุ่นสี่สิบห้าสิบหกสิบนั่นนั้นใช่ไหม
คือรุ่นใหญ่อ่ะอ่ารุ่นใหญ่ของเรา
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ คือย้ายหมดเพราะพวกมันโทษประหารหมดผมโทษตลอดคนเดียว
อืม
แต่ยังดีพี่มีพี่สุขมีพี่แกะอยู่ตอนนั้นนะก็อยู่อยู่รวมรวมกัน
พี่แกะนี่คือใช่พี่แกะคนดังมะ
แกะโพดำแกะโพดำพี่สุขขึ้นเป็นพ่อบ้านแทนพี่สุขก็เหมือนรุ่นพี่ผมตรงนี้ก็ผมเหมือนเดิม
ครับ
แต่เริ่มมีชื่อแล้วนึกออกไหม
การที่เรารับงานมาเรื่อยมาเรื่อยมาก็ชื่อเราเริ่มมาเริ่มมานะฮะ
ใช่ แต่ที่ว่าเกือบทุกเคส
อ่าก็มีการยอมรับเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ
แต่ผมจะเน้นได้ว่าคนผิดจริงๆมันมีอยู่เคสนึงนั่นน่ะอยู่ในอยู่บ้านสสพลาดเข้าไปข้างในนะแต่ว่าเขาก็คำว่าสสข้างนอกเขามี power อ่าก็มีในในก็มีอิทธิพลอยู่แล้วแต่ตอนนั้นผมเปิดโต๊ะบอลด้วยคือตอนมันได้เราจ่ายจ่ายจ่ายผมมากินคืนหลังกินคืนหลังไม่จ่ายผมเลยบวกกับว่ากูอยู่บ้านสส
ครับ ผู้มีอิทธิพลอ่าเอาง่ายๆผู้มีอิทธิพล อ่า
ใช่ไหมเลยคือคนนั้นก็เป็นคนใหญ่เราก็ผมก็เคารพเขา
คือเรื่องแรกเลยเราเสียเราจ่าย
ใช่
คุณได้คุณไม่จ่ายผม
ผมจ่าย ใช่
แล้วบวกกับคุณที่คุณไม่จ่ายอ่ะคุณคิดว่าคุณอยู่บ้านผู้มีอิทธิพลท่านนี้
ใช่ใช่
อ่านึกว่าผมจะไม่ไม่ไม่อะไรกับคุณ
ใช่
แต่หารู้ไหมครับเป็นไงฮะ
เราก็แหมโมโหอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคนขี้ขี้ร้อนอยู่แล้วเตะผมเตะเตะนี่แขนนี่หักกรามหักดั้งนี่หักเลือดนี่ออกแบบออกเป็นแก้วอ่ะ
อ่า ออกเป็นริมริมเป็นแก้วเลยนะคือเยอะถึงขนาดว่าเป็นแก้วเลย
ใช่เตะเตะแล้วมันเอาแขนบังผมเลยเตะขามันล้มลงผมก็เป็นมวยมามั่งไงตอนนั้นนะนะ
อ่า
แล้วผมซ้ำที่หน้าเนี่ยที่ดั้งกับที่กรามแล้วก็ต้องจ่ายผมด้วย
แล้วก็ต้องจ่ายหนี้ที่ติดไว้ด้วยโอ้โหนี่นะฮะ
ต้องจ่ายด้วยต้องจ่ายด้วย ต้องจ่ายผมผมไม่ยอม
เหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าคุณจ่ายไปตั้งแต่ทีแรก
อ่า
คุณก็ไม่ต้องมีแขนหักจมูกหักกรามหัก
ใช่คือผมมองว่าคุณต้องจิกโกดีใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่มาเอาเปรียบผมเงี้ย
ใช
แล้วถือ่ว่าคุณอยู่อยู่กับคนนู้นนี้ผมไม่ได้สนผมบอกว่าผมไม่สนถ้าผิดต่อผมนะส่งโรงพยาบาล
อ่าฮะ อืม
ไปให้การ
อ่ะ
ให้การกับหมอลมบล็อก
ล้มบล็อก
ลมบล็อก
อ่ะเพราะอะไรฮะจากที่เราทำไปทำเขาไปแต่เขาไปให้การว่าล้มบล็อกอย่างนั้นเพราะอะไร
คือตอนนั้นผมก็ยอมรับว่าผมเริ่มมีอิทธิพลนะตามได้อะมึงไปตรงไหนเราก็ตามได้อะเดนไหนอะไม่ไม่ไม่ต่อด้วยไม่ไม่ไม่ต่อคดีไม่ไม่ขังในแล้วมันก็มีอยู่อีกเคสหนึ่งไอ้นั่น โยนยาข้ามมาแต่นั้นผมเริ่มเริ่มเริ่มคนแบบเก่งๆนะแล้วอยู่พี่แก่พี่สุกด้วยอย่างเงี้ยเหมือนเจ้าหน้าที่ก็แบบให้เราดูแลกันเองเนื่องมันในในในโทษประหารโทษอะไรเจ้าหน้าที่จะไม่ค่อยเข้ามาวุ่นวาย
อ่าฮะ เพราะว่าเขามองว่าเราเนี่ย
เป็นโทษใหญ่เป็นโทษเป็นโทษไม่มีตัวเลขอะ
อืม ฮะ
โทษประหารโทษตลอดเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้ามาอะไรมากแต่เราดูแลกันแล้วมันจะมีพวกโทษตัวเลขอะโยนของผิดข้ามมาอะไรเนี้ยแต่ถ้าโยนมาในแดนประหารของเราอะนะ
ก็คือถ้าบริเวณของเราอ่ะอืมถ้าโยนมาในบริเวณของเรา
อ่า มันจะโปง มันจะโปงนึกออกไหม
อ๋อ
คือนายว่านายไม่เข้มงวดอยู่แล้วตรงนั้นเตือนแล้วผมเตือนนะเตือนสามสี่รอบขอเถอะอย่าโยนมาเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวพวกผมจะเดือดร้อน
ก็คือว่าเราพูดกับเขาดีๆเตือนเขาดี
พูดแล้ว แต่ไม่ฟังโยนเข้ามาอีกเตะ นี่ผมพูดจากใจผมไม่ได้แต่ว่าตั้งใจว่าจะเตะมันเขาพิการนะไม่ใช่ไม่รู้ไปโดนตรงไหนก็พิการ
ๆครับ โหย
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆจากความรู้สึกแต่ว่าอยากเตะสั่งสอนอ่ะกูเตือนมึงแล้วอ่ะข้อมึงแล้วใช่ไหมก็ในคุกนึกออกไหมถ้าไปข้อมันต้องให้กันใช่ไหม
อืม อ่าขอขอครั้งแรกไม่ให้
คนในคุกตอนนั้น
ขอครั้งที่สองไม่ให้ขอไปกี่ครั้งฮะ
แม่ สามครั้ง
สามครั้ง
โยนมาเดี๋ยวก็โยนมาเดี๋ยวก็โยนมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่โง่หรอกนึกออกไหมเขารู้แล้วว่าโยนเข้ามาเพราะในคุกมันมีความลับใช่ไหมนั่นในเคสนั้นแต่ก็ถามว่าเสียใจก็เสียใจเคสนั้นก็เสียใจ
ครับ อืม อืมถึงขนาดว่า
คือเราไม่นึกว่าเขาจะพิการนะนะ
เขาเอาเรื่องเราไหม
แมวน่าอิทธิพลแล้วเขาผิดด้วยอ่ะ
ใช่เพราะเพราะเขาก็ไม่กล้าแบบที่จะกูเรื่องขึ้นมาเพื่อว่าเออเนี่ยเขามาทำผมเรื่องนี้เกิดมาจากเรื่องนี้ที่ผมโยนนี่เข้ามามันจะเป็นเรื่องใหญ่ที่แบบผลเสียกับเขาเขาก็เลยจบไปปริยายแล้วเขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าอะไรฮะ
น่าลื่นล้มอีกแหละผมว่านะ
ลื่นล้ม
แล้วก็มามาอีกเคสหนึ่งไอ้ไอ้นี่บนบนเรือนนอนเด็กใต้นี้แล้วคนนี้ฝากมาพี่สอสอทักษิณนี่แหละฝากมา
อืมพี่สอทักษิณเนี่ยนะก็คือฝากมาให้อยู่กับเรา
กระทืบ
ถูกไหมฮะครับผม
ใช่ใช่ แล้วทีนี้ไปนอนอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วคืนนั้นมันโดนกระทืบทั้งคืนแต่ผมยังไม่รู้นะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันขังใช่ไหมห้องใครห้องมันเช้ามามันเดินมาที่หน้าห้องผมอะผมยังไม่ไขห้องนะ
ครับ ครับ อ่า ก็คือว่าเรายังอยู่ในห้องขังอยู่อ่าในห้องนอนอยู่
ยังอยู่ในห้องอ่า แล้วเชื่อไหมมันเดินมาเนี่ยฟันฟันหน้านี่หักหัวนี่บวมหน้าบวมเดินมาบอกผมมันบอกมันมันโดนซ้อมทั้งคืนแล้วโดนจับแฝดคอด้วย
โดนจับแขวนคอด้วย
อ่าแล้วบวกกับอะไรรู้ป่ะเด็กใต้ด้วย
โอ้โห
แล้วบวกพี่สอฝากมาด้วย
อื้อหื
เชื่อไหมแบบผมแบบเหมือนเหมือนโดนโดนโดนตบหน้าแบบแบบอย่างแรงเลยอะคือแบบ
อ หยามแบบศักดิ์ศรี
เลือดนี่แบบเลือดโมโหความโมโหของเรานะแต่ห้องมันนะมันน่าจะวางงานกันเลยว่านี่เสร็จก็ไขไขห้องมันก่อนใช่ไหม
ครับ
ไขห้องมันแล้วมันขึ้นรีบรีบขึ้นไปมอบบนหมวดแต่พอนั้นมาบอกผมผมแบบห้องผมอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ได้ไขห้องผมตะโกนเรียกผู้ช่วยเหลือคนถือกุญแจนะ
อ่า คนที่เปิดขัง
มึงมาเลยคือตะโกนลั่นตึกเลยมึงมาเลยมึงรีบมาไขห้องกูก่อนแต่คนไขกุญแจก็เด็กใต้เหมือนกัน
อืม เอา
แต่ตอนนั้นเด็กใต้มันจะแยกกันอยู่นะ
ครับ
ไอ้คนที่ไม่เก๋ก็แยกแยกกันอยู่แต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนเราก็ก็ดูแล
อ่า
เด็กใต้นั่นเกิดอะไรขึ้นตามเรื่องให้มาเนี่ยแล้วรีบวิ่งมาไขห้องผมเลยอ่ะผมวิ่งไปหน้าหมดเลยก็รู้แล้วนะพวกนั้นขึ้นไปมอบมอบบนมวลนะคือกาว่าพ้นนะนะก็เริ่มเริ่มไขมาหมดเนี่ยเด็กในบ้านในทีนี้ก็เริ่มตามไปหน้าหมดแล้วแล้วเพื่อนผมอีกคนนึงพี่สุกหลายคนนะจะบุกขึ้นหมวดจะไปเก็บไว้นั่นเคสเนี้ยบุกขึ้นไม่ได้ง้างกระบองจะตีนะเพราะแต่ว่าด้วยความโมโหเราอ่ะคนจะบุกขึ้นให้ได้เอาคนไปล้อมไป
อ่าฮะ ก็มีผู้ผู้คุมฝังอยู่
ใช่แต่เราเราเหมือนไปไปต่อยไปตีผู้คุมเราไม่ได้เหมือนเราก็ให้เกียรติอะแต่ว่าผมขอผมอยากจะขึ้นไปกระทืบไอ้นั่นนึกออกไหม
ฝังอยู่ อ่าฮะ อืมอืมครับเข้าใจ
แต่กับผู้คุมเราก็ให้เกียรติเราก็เคารพ
ด้วยความโมโหอะนะโมโหมากๆด้วยสุดขีดเลยมันมันหลายๆเรื่อง
โมโหว่า แล้วแล้วมัน มันเป็นคนมันเป็นคนที่แบบคนที่มีบุญคุณกับเราครั้งหนึ่งที่เคยให้ให้ข้าวเรากินตอนอยู่พิเศษกรุงเทพอะฝากมาแล้วเราดูแลมันไม่ได้มันโดนโดนเงี้ยคือเด็กใต้นะไม่ว่าจะผิดหรือถูกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำมันสำหรับผม
ครับ ครับ อืม ครับ
มาบอกผมดิใช่ไหมเราแก้ปัญหาได้
อืม ครับ ครับ
นี่ไปกระทืบมันเกือบตาย
อืม ถึงขนาดจะต้องแขวนคอกันแบบนะ
เออ ก็บุกขึ้นไปไม่ได้แล้วทีนี้มีเด็กในบ้านผมวิ่งมาพี่มันค้างอยู่บนห้องอีกคนนะเท่านั้นแหละกำลังจะหาที่ลงพอดีเลย
ครับ
ถือต้องแกต้องเป็นชุดเนี้ย บุกขึ้นไปเลยมันนั่นแหละบนบนตึกนอน
ก็คือเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ช่วงจังหวะ เอ่อ ผู้ต้องขังคนอื่นก็ยังไม่ลงมาหมด
เริ่มแล้วเริ่มเริ่มลงกันมาแล้วเริ่มทยอยลงแต่ว่าห้องที่มีปัญหาลงก่อนแล้ว
อ่าก็ทยอยมา อ่าครับ ค้างอยู่นั่นคนหนึ่งเป็นไงฮะ
ผมบุกขึ้นไปเลยบุกบนเรือนนอนอีก
ทิ้งเป้าหมายจากตรงนั้นแล้วไปเลย
ติงเนี่ยว่าตรงนั้นเจ้าหน้าที่กันไว้ละไม่ให้เข้าแล้วผม
ครับ เป็นไงฮะ
กระทืบจนเละเลยเคสนี้ผมผมตั้งใจเอาชีวิตนะหนึ่งเด็กใต้ด้วย
ไป ครับ
เหมือนผมโดนตบหน้าอย่างแรงแล้วมาเอ็นสภาพมันน่าใต้เห็นแล้วแบบคือเราผมคนใต้นึกไง
แล้วก็ ใช่ฮะ
คนคนใต้มันจะเหมือนเหมือนเหมือนสอดกัน
เข้า เข้า เข้าเข้าใจ
คนอื่นจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่รู้ใช่ไหม
เข้าใจฮะครับ
แต่มันผมนี่แบบผมเจ็บอ่ะก็เล่นเนี่ยแบบกระโหลกร้าวแขนหักกรามหักเหมือนกันผมกระทืบได้แบบนิ่งแล้วผมรู้ว่าตั้งใจเอาชีวิตอ่ะคือยังยังแบบยังไม่ตายใจผมชักมีดชักมีดจะแทงพี่แกะหรือไก่ผมตะวาดผมนี่แหละ
เขาตะโกนห้ามเราก่อน
ใช่เคสเนี้ยผมตั้งใจจริงๆ
อือฮึ พอจบจากตอนนั้นแล้วทำไงฮะ ลงมาก็แยกย้าย
แยกย้ายไม่เกมไม่ย้ายด้วยอันนั้นนะ
อืม
ไอ้ฝั่งนู้นย้ายไม่ไม่ต่อคดีด้วย
อืม
ไม่ต่อ อีกเคสนึงอีกเด็กใต้อีกเคสนี้เป็นเด็กทำงานพวกกวาดขยะอะ
อ่า
แบบไม่เกเรอะนึกออกไหม
คือหน้าที่โยธากวาดขยะคือทั่วไปไม่ได้เป็นคนเกเรเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่เป็นเด็กใต้
อ่าอ่า ไม่ไม่ใช่ เด็กใต้
อ่าครับ
ซึ่งเด็กใต้ตอนนั้นมันจะอยู่แยกกันอยู่ก็จริงใช่ไหมอยู่ไม่ได้อยู่รวมกันใช่ไหมในแดนอะใต้อะผมแบบคอยช่วยคอย
ครับ
support อยู่แล้วใช่ไหมถ้าอยู่ข้างในจะรู้ว่าเออยังไงก็มาบอกเรา
ถึงจะไม่ได้อยู่กินวงข้าวเดียวกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยเอ่อนอนด้วยกันหรือกินด้วยกันแต่ขอให้เป็นเด็กใต้ถ้าอยู่ในคุกด้วยกันมันถึงกันหมดอ่าต่อให้เดือดร้อนยังไงคนใต้ก็คือก็เด็กใต้ก็ช่วยกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วตอนนั้นผมเหมือนตัวออกตัวให้มีมีพี่สุกอยู่คนแต่พี่สุกจะจะนิ่งแล้วแต่ว่าก็รู้แล้วพี่พี่สุกจะคอยแนะอะไรประมาณนี้แหละมันโดนกระทืบเป็นสิบคนมั้งเห็นว่านะที่ขึ้นมาบอกผมอ่ะ
เป็นตัว ครับครับ จากคนกวาดขยะเนี่ยนะ
อ่าแต่ไม่รู้มีปากเสียงอะไรกันเนี่ยแล้วแล้วชุดกลุ่มนั้นบ้านนั้นนะนะไปลุมกระทืบมัน
อ่า ไปลุม เอาแล้วนะครับมาอีกแล้ว
เดินมาบอกผมอะเดือดเลยแต่ไอ้จุดที่ทำชิงไปมอบก่อนนึกออกไหม
เอาอีกแล้วนะครับนะ
ชิงไปมอบก่อนเลยทั้งกลุ่มเลยแต่กลุ่มนี้มี power เหมือนกันตีก่อนแล้วก็เคลียร์นึกออกไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่ากาว่าตีก่อนแล้วก็เคลียร์
ครับครับ
แล้วผู้คุมปวแดนประกาศเรียกพี่แกะไปคู่หูผมอีกคนแล้วก็พี่สุเรียกไปก่อนแต่ยังไม่เรียกผมสามสี่คนก็ขึ้นไปก็ก็นั่งเคลียร์กันหมดนะนะเคลียร์แต่ไม่รู้ว่าใครพูดอะไรแล้วว่าต้องต้องคุยกับผมใช่ไหม
ครับ ครับ
อะไรประมาณนี้ก็แต่จริงๆแล้วเขารู้อยู่แล้วแต่ผมรู้แล้วเคสเนี้ยมึงตั้งใจตีแล้วเคลียร์เราใช้มาก่อนนะข้างนอกตอนนั้นเนี่ยตีก่อนแล้วก็เคลียร์
ครับ ก็ไอคนที่ตีเนี่ยขึ้นไปบอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าเรื่องนี้ต้องเคลียร์กับพี่ฉุย
ใช่
ถึงจะจบ
ใช่ใช่
ถูกไหมอ่าเขาก็เลยให้คนมาเรียกเรา
ใช่มันมีมันมีไอ้นี่ไงเคสนี่ว่าที่ว่าผมบุกครั้งก่อนที่บุกขึ้นหมดแล้วก็ไม่ให้ขึ้นเนี่ย
อ่าครั้งที่แล้ว
อ่าแล้วผมจะเหล็กผมอ่ะจะเหน็บอยู่เล่มหนึ่งตลอดเลย
คือเป็นนิสัยตั้งแต่ข้างนอกแล้วอะคือจะต้องติดตัวตลอดอยู่ตลอด
เป็นอยู่อยู่ข้างในผมก็เอ๊ะ แต่แต่เรือนเรือน
พกจนกระทั่งว่านายเนี่ยรู้เลย
รู้รู้รู้
ว่าเราเนี่ยพกเหล็กตลอดแน่นอนถ้าไปตรวจค้นยังไงก็เจออืมอ่ะ
รู้ เจอ เจอแน่นอนผมก็เลยให้เด็กที่บ้านเอามาให้ผมอีกเล่มนึงเหน็บข้างเอวเป็นสองเล่มเป็นสองเล่มพอรู้แล้วเดี๋ยวผมเดินไปเจ้าหน้าที่ค้นผมแน่คือเรารู้อยู่แล้วแล้วไอ้ผมก็รู้ด้วยว่าแปนเนี้ยบ้านนั้นนะตั้งใจตีก่อนแล้วก็เคลียร์คือเรียกเรามาเคลียร์แล้วเดี๋ยวจบ
ก็เป็น สองเล่ม ค่ะ ก็คือ จบอืม
แต่เรารู้เต็มอกแล้ว
เรารู้ทันหมดทุกอย่างอ่ะ
ว่าแต้มเนี้ยกูใช้มาก่อน
อืมอ่า
อ่ะได้ผมเดินขึ้นไปเลยไปเดินขึ้นไปคนเดียวปุ๊บดึงเหล็กให้นายเลย
ไม่ต้องจับไม่ต้องตรวจเลยนะ
หลังจากติดเราเดินมอบแล้วพี่ครับแล้วผมก็เดินขึ้นไม่ได้เลยถึงบ้านนั้นนั่งอยู่จริงไม่มีใครรู้เลยนะว่าผมยืนไปทำอะไรไม่มีใครรู้เลยเห็นเลยผมเห็นแล้วไอ้หัวเรือมนั่งอยู่ผมเดินไปโอ้ผมต่อยเลยปังล่วงไปเลยอ่ะคือด้วยความที่เราเราโมโหอ่ะ
มอบไปเลย เจ้าหน้าที่ก็คือ
พอบอแดงก็อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้น
อยู่นั่งอยู่โต๊ะคือก็ก็ก็คิดว่าเดี๋ยวเรียกเรามาเคลียร์แล้วก็จบไปถึงซัดก่อนเลยแก้ก่อน
ตุ้ม
งงกันหมดอ่ะคืออารมณ์มันได้แล้วไงก็ดึงมีดเลย
ครับ ชักมา
แล้วตั้งก็เคลียร์กันจบ
อ่าก็คือว่าพวกมาห้ามก่อนไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าแทงไป
ไม่ได้แทงไม่ได้แทงแต่แต่ว่าแก้แล้ว
ครับ
ไหลได้ต่อยคืนแล้วยังไงก็เด็กใต้ไม่เสียชื่อแล้วใครไม่พูดเลยว่าเอ้ยเตะฟรีไหมอะไรใช่ไหมแล้วรู้สึกผิดก็เลยบอกไอ้ไอ้ลูกพี่ผมข้างนอกนะซื้อกระเช้ามาขอกมาพอแดน
อ่าอ่าอ่า ครับ อ๋อ
คือ
อ๋อก็คือว่าเหตุการณ์วันนั้นคือทางผบแดนทางเจ้าหน้าที่ก็คือไม่ได้ทำโทษเรา
ไม่ได้ทำโทษครับ
ในกรณีที่เราทำอย่างนั้น
ใช่
เหมือนแบบว่าเขาสืบสาวเราเรื่องไปก็เหมือนว่าไอ้นั่นก็สมควรโดนไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่แต่ว่ามันน่าเกลียดตรงที่ว่าผมไปต่อย
อ่าที่ที่เรามาคิดเราเราคิดได้เอง
หน้าผบแดน ใช่
ว่าเราควรที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการขอโทษ
ใช่ คือตอนนั้นที่ว่าผมดูแลสายใต้นะเสียเหลี่ยมนิดก็ไม่ได้นึกไว้โดนกินฟรีนิดก็ไม่ได้เออ
ไม่ปล่อยผ่านทุกเรื่องไม่เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กน้อยก็คือไม่ปล่อยผ่านอ่าเดี๋ยวจะเอาไปพูดว่าบ้านใต้ไม่มีอะไรว่าอ่า
เออไม่ไม่ปล่อย ไม่ไม่ปล่อย คือเดี๋ยว กูเตะมันแล้วกูกระทืบมันแล้ว
อะไรอย่างนี้
ผมไม่เคยปล่อยผ่าน ทั้งบ้านโดนย้ายโดนย้ายหมดเหลือผมกับคู่หูผมสองคนแล้ว
แดนสองอะนะที่ที่อยู่กับเราอะโดนจับย้ายหมดเลยพี่สุก
เดี๋ยว พี่แกะย้ายพี่สุก ย้ายแล้วเหมือนในบ้านย้ายหมดอะตัวดีๆย้ายย้ายหมดเลย
อ่าตัวคู่หัวนะ
จานเคด้วย
อาจารย์เคด้วย
จานเค เออจานเคเราย้ายเออชุดนั้นจานเค
อาจารย์เคผมนะอาจารย์เคที่ออกอีพีเนี่ยนะ
รู้สึกว่าจานจานเคจะอยู่กับผมนะสักงานหรือสองงานนะที่ว่าผมผมทำนี่แหละ
อืมแดนสองเนี่ยนะ
เออเดือนสองเนี่ยอยู่อยู่อยู่มาอยู่อยู่บ้างเลย
อืมนี่นะอาจารย์เคเรานะที่ออก
ลืมพูดถึงลืมพูดถึงจานเคอยู่
<laughs>
แล้วจานเคมาได้ไม่กี่เดือนนะย้ายไปก่อนเอ้ยก็มาย้ายพร้อมชุดนั้นแหละ
ครับ
ย้ายไปน่าจะไปคลองไผ่หรือหรือหรือไปไหนไม่รู้ตอนนั้นนะแล้วทีนี้ผมมาเรือในบ้านกันแค่สองสามคนแล้วทำเขาไว้ทั้งแดนคือพูดกับเพื่อนเลยงานนี้เละ
อืม
ใจก็ใจเราก็จ้องจะแก้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็คนถูกกระทำอ่ะเอาง่ายๆนะมันมันก็เป็น
อืม แต่ก็ไม่ได้นึกนี่ว่าตอนที่ว่าทำเราคือเขาผิดมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับใช่
ก็ดูแล้วว่าทำท่างึมงึมงึมกันแล้วแหละเออ
อือฮึ
คือมันวิ่งไม่ได้อะไรคุกใช่ไหมมาก็แทงอย่างอย่างมากก็ได้แทงได้ทีสองทีนะเออตายก็ตายไปแล้ว
ครับ อือฮึ อ่าคือความคิดตอนนั้นนะนะตอนนั้นเพราะว่าเราดูจากบรรยากาศแล้วว่าคือใช่เลย
เออตายก็ตาย ใช่แหละยังไงโดนปิดแน่
โดนปิดแน่อืม
โดนปิดแน่เพราะว่า สองสามร้อยอะ
อือฮึ
แล้วผมเหลือสองสามคนเนี่ยหมอโดนปิดแน่ก็คุยกับเพื่อนตามใจก็กลับไม่ไม่วิ่งแล้วก็สู้แหละตั้งใจสู้สู้ได้เล่นสู้นะ
ครับ ครับ
น่าจะแทงได้ทีสองทีเลยวันนี้นะถึงว่าเราจะตายก็ช่างมันบังเอิญอยู่ได้แค่เดือนกว่าๆพี่แก่ย้ายกลับมาพี่สุขย้ายกลับมาโอ้โห
อ่า อื มแล้วช่วงเดือนกว่าๆก็คือว่าไม่มีใครมามีปัญหากับเราอืมโชคดี
อ่าไม่มีไม่มีแต่รู้แล้วว่าแต่รู้รู้แล้วว่ามึงเตรียมการแล้วแหละเรารู้แล้ว
อืมอืม
แต่ช่วงที่พวกไอ้พวกพี่แกพี่สุขย้ายนะผมก็ไม่นิ่งนะกับเพื่อนนะ
ครับ
เรียกนี่มากระทืบทุกวันเหมือนกันเกือบทุกวันเหมือนกัน
อืมก็ยังทำตัวปกติเหมือนเดิม
คือคือไม่ได้เรานิ่งไม่ได้
ครับ
นิ่งเนี่ยมองว่าอ่ามึงอ่าไม่มีพวกไม่สู้นี่ว่าใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เราผมไม่สนทำตามหน้าทำงานของผมไปผมก็ตรงนี้ผมกระทืบทุกวันแล้วมันถึงเคสที่โดนย้ายโดนย้ายไปแดนห้านะไอ้แจ็คเด็กสุพรรณอ่ะไอ้แจ็คกับผมมันก็ดีๆกันเหมือนผมก็มีเริ่มมีหลายบ้านนะที่เป็นพวกพวกผมนะ
ครับ ครับ
เด็กต่างจังหวัดอ่ะที่ผมผมจะเอาเด็กต่างจังหวัดนึกออกไหม
ครับ
บ้านต่างจังหวัดอ่ะผมจะเอาผมจะอิงพวกนี้เพราะว่าเข้ามาในกรุงเทพมันนึกออกแต่ต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพนะ
ครับ
เด็กกรุงเทพมันก็จะต้องใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมจะเป็นมิตรกับต่างจังหวัดเออต่างจังหวัดนึกออกไหม
อ่าฮะ ต่างจังหวัดอ่าก็คือเอามาอยู่กับเราเอามาดูแล
ใช่ใช่ถึงว่าไอ้เหมือนสุพรรณมันจะอยู่บ้านนึงแต่มันก็ถึงกับบ้านใต้
ครับผม ครับ อ่า
นึกออกไหม
ผูกกัน
ใช่ใช่ปูกันไว้
อ่าผูกกันผูกกัน
แล้วบังเอิญวันนั้นผมเดินไปประสบเหตุอย่างว่าไอ้แจ็คมันทวงหนี้ก็อยู่พอดีก็ไปยืนฟังเมื่อนั้นพูดอะไรไม่รู้แหละผิดหูนิดเดียวเองพูดแบบพูดหัวหมอนึกออกไหม
ครับ
คำเดียวนะผมตบหายท้องเลย
อืม
อ่ะมึงมึงผิดมึงก็พูดจาดีๆใช่ไหมมึงต้องก็พูดจาดีๆก็ดีมึงก็นัดวันก็ไว้เรื่องไงเรื่องไง
อืม แล้วบอกกับแจ็คเพื่อนเราด้วยอ่าเหมือนหัวหมอใส่เพื่อนกู
ไม่ใช่มึง อ่า ใช่ใช่
วับเอาให้อืมแต่หารู้ไหมว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เรา
มือไว โตไป
ต้องย้ายแดนเอาละครับ
ย้ายแดน จริงแล้วแปลนั้นไม่ย้ายแต่นี้ผมมาโดนย้ายแปลไอ้ไอ้นี่ไงพอเรียกผมไปใช่ไหม
ครับต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เราตบอืมอ่า
เนาะ ต่อเนื่องเหตุการณ์เดียวกัน ผมไปน้องผมก็กระโดดรับแทนเขาเป็นคนทำอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม พี่ผมไม่เกี่ยวผมน้องผมทำเองเอ้ยผมทำเองพี่ผมไม่เกี่ยวอ่า
อ่าพี่มันไม่ ใช่ แต่รองผบแดนไม่ยอมไง
อืม
จะเล่นผมไม่ได้อะผมว่าตัวที่ผมตบอะน่าเป็นน่าเป็นเด็กบ้านเขา
อ๋อ
<laughs> เด็กเด็กจัง
เหมือนว่าไปทำลูกน้องเขาเขาไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม
เออเด็กบ้านเขา อืมโมโหไงชี้หน้าเลยชี้หน้ารองผบแดนนั่นแหละ
เรานะชี้หน้าเขา
ผม ชี้หน้าด่าอะไรวะเย็ดแม่นะแต่เป็นคำใต้แล้วคนใต้เวลาโมโหจะมันขึ้นคำนี้
อืม อ่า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 คือสะบัดคำหยาบไปอ่ะ
เออเวลาเนี่ย
ชี้หน้าด้วย
อ่าชี้หน้า
ใช่ไหม
ไอ้คนหุ้มแม่งทั้งบ้านเลยเนี่ย
อุ้ยความที่เรามองว่าเขาอะไรกับเราอ่ะใช่ไหมเขามาอคติอะไรกับผม
ใช่ใช่ใช่ คือ
ทั้งทั้งที่มีคนรับไปแล้วอ่ะแต่ก็ยังจะมาเอาผมอีก
ใช่น้องเรารับจบไปแล้วใช่ใช่
อ่าทีเนี้ย
แล้วทีนี้ พี่สุกเลยไปขอไปขอไปคุยเคลียร์แกก็ไม่ยอมนะจนแบบก็เรียกผู้คุมทั้งแดนอะนั่งประชุมกันลงมติกันจะให้ผมย้ายหรือเปล่า
ครับ สิบกว่าคนเลยนะโอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยทีนี้
สิบกว่าคนอะเป็นเรื่องนี้อ่า
<laughs> กับแค่
ก็เลย
กับแค่เราไปตบกันทีเดียวแต่ที่ผ่านมานี่กระทืบทั้งกรามหักแขนหักขาหักกันอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ไม่เป็นไร
เออ เออ ไม่
โอ้โหแต่เรื่องตบหน้าทีเดียวเป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้
ผมมองว่าเขามาติดใจที่ว่าผมชี้หน้าเขานั่นแหละใช่ไหมแต่ผมก็ก็ก็รู้ว่าเกินไปนะเกินไปเขาเป็นเจ้าหน้าที่กันบางทีแต่ตอนด้วยอารมณ์เราแล้วรู้ด้วยความที่ว่าเราอยาก
ครับอืม อ่าฮะอ่า ครับ อ่า
ก็กูอยากแรงอ่ะตอนนั้นนะ
อ่า
นายทั้งแดนนะลงมติให้ผมอยู่หมดเลย
แต่เขาเนี่ยพอมาถึงเขา
เขาว่าเขาไม่อยู่แต่ว่านายผู้คุมคนอื่นให้ผมอยู่หมดเหมือนนายก็เริ่มตึงเครียดใช่ไหมผมก็เลยบอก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 แดนบอกหัวหน้าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมย้ายคือเราก็ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่กับเจ้าหน้าที่เขาอึดอัดใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
ก็ไม่ใช่มาเป็นนักโทษตัวเหตุมาจากเราโอเคครับแต่ผมย้ายคือเพื่อไม่ให้เขาแบบเจ้าหน้าที่คนเขาเขา
อึดอัดอะคือไม่ให้ลำบากใจอะ
อึดอัดอืม อ่า
อ่าเขาก็เลยขออ่ะโอเคผมผมไปเองผมย้ายดีกว่า
เดี๋ยวผมไปผมย้ายครับย้าย
จะได้จบจบตรงนี้ไปนะ
ซึ่ง
สุดท้ายก็ย้าย
แล้วก็ แล้วก็ย้ายแต่น้องที่ว่ารับแทนผมก็ เคลียร์ให้แค่กักบริเวณนะนะ
ครับ
กักไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นซอยกักอยู่ใต้ตึกเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ตัดวินัย
ครับ ครับ
นึกออกไหมไม่ได้ตัดชั้นไม่ได้แล้วก็ก็คุยคุยให้
เอาละทีนี้ได้ย้ายไปแดน
แดนห้า
แดนห้า
อือหือ
ทำไมต้องแบบเออต้องย้ายไปแดนห้าเพราะว่าสิ่งที่พี่ฉุยเล่ามาตลอดเวลาอยู่แดนสองเนี่ยทำเขาไว้เยอะมาก
เยอะ
เราจะไปเจอโจทย์กี่คนก็ไม่รู้ถูกไหมฮะ
รู้อยู่แก่ใจเลย
อ่ะรู้อยู่แก่ใจเลยเนี่ยนะฮะถึงบอก
รู้อยู่แก่ใจเลยนะ โจทย์เยอะตอนนั้นนะแดนห้าก็รู้แล้วแหละประธานก่อนประธานจากไปที่นู่นเรามีเด็กใต้อยู่บ้านนึงเหมือนกัน
ครับ อ่าครับ
อยู่ประมาณสิบยี่สิบคนได้มั้งนะก็รู้แล้วแหละยังไงตามใจอยู่แล้ว
ครับ
ว่าต้องแทงกันแน่
อื
ต้องต้องโดนปิดแน่เลยบอกไอ้แดงไว้คนหนึ่งก็ส่งซิกไปแล้วแล้วแดง
ม
แดงก็มารับหน้าแดนตอนนั้นมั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 นก็ใช้ได้อยู่ตอนนั้นหน้าหน้าแดนห้านะมันก็ใช้ได้มันก็รับผม แต่ผมมันไม่ได้อยู่ข้างล่างเพราะผมยังโทษสูงอยู่ตอนนั้นผมยังโทษตลอด
อืม
ก็ต้องไปอยู่ใต้ตึก
ครับ
ใต้ตึกเรือนนอนนะนะ
ครับ
มันไม่ได้ทำเป็นคอกแต่อยู่ใต้ตึกไม่ไม่เจอแดดผมย้ายไปก็ไม่ได้โดนขังนะแต่ก็บอกแดงแล้วโจทย์เยอะ เตรียมเหล็กให้ผมหน่อยแดงก็เหล็กไหมผมเล่มหนึ่งแล้วบังเอิญที่ว่าไปเจอกุ้งกุ้งตับตะแกนะกุ้งนั้นมันเป็นมือปืนอันดับหนึ่งปีห้าศูนย์นะแล้วผมเคยช่วยไหมตอนพิเศษกรุงเทพกุ้งเราโจทย์เยอะว่ะไม่เป็นไรก็กิ้งไปด้วยกันนี่แหละ
อื
พูดคำนี้
มอืมได้ใจเลยนะเพราะว่าความที่เราเคยช่วยกันไว้นะ
กุ้งอะ ใช่แต่ทีนี้บ้านใต้อะแต่หน้าที่ผมอยู่ตัวสูงนะ
ครับ
ก็จะแยกไงก็จะไม่ลงไปปนกันผมก็ลงไปอยู่ไม่ได้ที่บ้านบ้านบ้านใต้นั่นนะผมต้องยึกขึ้นอยู่บนตึกก็ได้ได้กุ้งเป็นคู่หูก็ตีคู่กับกุ้งทีนี้ก็ตั้งใจว่าถ้าเขาเข้ามาผมก็แทงนะ
อืม
เอาเท่าที่ไหว
ก็คอยระวังอยู่ตลอด
บังเอิญพี่ตันติตอนนั้นแกดูแลซอยอยู่พี่ตันติผู้คุมนะ
ครับ
แกก็เหมือนเอาซามูอยู่นะแกเรียกมาเคลียร์ให้หัวโจกสองสองคนนั้นนะที่ผมที่ผมผมเล็งเลยว่าสองสองคนเนี้ยที่ว่าน่าน่าจะน่าจะเล่นเราอะน่าจะปิดเราอะนะ
มาอ่า อ่าฮะ
ก็เรียกมาเคลียร์เคลียร์จบก็เหมือนก็ชอบนี่แหละเพราะผมคนนักเลงอะไม่ไม่ไม่คือคนนักเลงก็พูดง่ายๆผมก็ไม่ดื้ออยู่แล้วใช่ไหมพออะไรก็ได้ตอนนั้นนะมีมีตายมนัสแล้วก็ต่อหน้าลายตอนนั้นที่มีปัญหานะแต่
อืม อืมที่เรียกมาเคลียร์ใช่ไหมฮะ
ตอนหน้าลายก็หัวเรือมีนบุรีไอ้มนัสก็ยานาวา
อ๋อครับผม
ก็เกลียนจบก็กลายเป็นเพื่อนกันทีนี้
อืม
กลายเป็นเพื่อนไง
จากที่กลายเป็นโจทย์นะที่จะอื้อหือจะปิดกันแล้วคือจะแก้แค้นกันแล้วนะกลับกลายพี่สันติมาทำให้การ
เนี่ย พี่ดันติมาใช่
ความเป็นโจทย์กลายเป็นเพื่อนกัน
ใช่ จนผมมามีความคิดว่าเลิกเกดีกว่าก็คิดแล้วว่าถ้าอยู่เนี้ยไม่ได้กลับบ้านแน่ไม่ตายก็ต้องต่อคดีแน่ผมมองแล้วใช่ไหมพอเริ่มย้ายมาแดนห้าเริ่มนั่นก็มีเริ่มมีความคิดแล้วเริ่มมีเริ่มเริ่มโตขึ้นมาอีกหน่อยแล้วนะ
อืม ครับครับ
เริ่มบังคับตัวเองอะ
อ่าฮะ
ว่าอย่าไปเกเลย
อืม
อย่าไปเกเลยอยู่นิ่งๆจนแบบพออยู่พี่ตันตีพี่ตันตีให้ให้ดูแลซอยผมตัวสูงตัวสูงอ่ะก็เหมือนผมก็มีชื่อมาแล้วนึกออกไหมเออเหมือนว่าเขาก็พอเกรงเกรงใจอยู่มั่งแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
กลุ่มซอยตีคู่กับกุ้งตับตะแกสองคนเป็นกลายเป็นคู่ไปสองคน
อื มบัดดี้นะ
ซอยแดนห้าตอนผมดูแลซอยแดนห้าซอยก็รู้อยู่แล้วไหมพวกตัวสุดตีนนั้น
อ่าก็คือความผิดอ่ะ
รักผมเกือบทุกคนอ่ะผมผมกล้าพูดเลยอายุนั้นอ่ะตอนนี้ผมดูแลซอยรักผมทุกคนแหละก็ผมเอออะไรมาผมติดให้หมดคืออยากช่วยเหลือแหละเอออะไรผมมาเนี่ยผมติดให้หมด
ครับ เอยเอยอะไรมาเนี่ยอย่างเช่น
ยาเส้นยา ยกเว้นตัวสับกับยา
อ๋อ
ไอ้นั่นมึงหาเรียมเอา
ยาเส้นขนมนมเนยของกินอะไรที่แบบว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรง
อ่าอ่าถ้าผมหาได้อ่ะผมอ่าผมให้ได้
อื
รักผมหมดแหละจริง
ม ครับไม่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเอ่ยผมเนี่ยคือ
ๆใช่ เออติด
ติดหมดอืมก็เลยมีแต่คนรัก
รักทีนี้เพราะเราเหมือนเราคิดว่าเราเปลี่ยนนิสัยดีกว่า
อืม อืม
เราเปลี่ยนนิสัยดีกว่าว่าถ้ากูเดินเดินแรงเดินตึงอย่างเนี้ย น่าไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม
จากซอยตอนนั้นตึงนะผมคุยกับพี่สันติแบบพี่อันนี้ก็ขอให้เขามั่งอะไรเนี่ยแบบย้ายตึงเกินเงี้ยใช่ไหม
ก็คอยช่วยช่วยช่วยเหลือพี่สติ
ใช่
ในการดูแล
กับพี่วิรัตตอนนั้นพี่วิรัตอีกคนนึงแล้วทีนี้มาช่วยนี่พวกตัวสูงไม่ได้ลงลงสนามอ่ะ
มาช่วยพวกโทษสูงให้ลงมาสนาม
อ่า
นั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ พวกโทษสูงเนี่ยไม่สามารถที่จะลงมาข้างล่างได้เลย
ไม่สามารถลงได้เลยอยู่ใต้ตึกอย่างเดียวไม่ไม่เจอแดดอ่ะคือตึกก็เป็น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 ยังไงเป็นกำแพงหมดเลยนึกออกไหมแต่อยู่อยู่สายกลางนิดเดียวอะ
อืม ฮะและซึ่งมันเป็นมานานมากแล้วด้วย
เป็นมานานซึ่งเหมือนเหมือนเราเราก็เห็นแล้วแบบแต่ละคนนะเหลืองซีดอ่ะคือพอลงช้ามาใครว่ามันก็ต้องไปนอนอยู่ใต้ตึกตรงนั้นแหละนอน
อ่าฮะ
แล้วนอนแบบห้าหกห้องได้มั้ยติดติดกันนะนะห้ามเลยอีก
ครับ อืม
ต้องอยู่แต่ตรงนั้น
อืม
สงสารเห็นแล้วเห็นสภาพแล้วมันขอพี่สันติตอนนั้นพี่สันติก็ซีกับผบแดนบอกพี่ผมขอพี่ปล่อยโทษเยอะๆเนี่ยลงลงไปเล่นตะกร้อหรือเล่นเล่นบอลได้มั่งแล้วเราไปเดินหน้าตึกได้มั่งอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคือให้ออกจากบริเวณเนี้ยคือเพื่อไปเห็นแบบ
เออไอออกไปได้มั่งอ่ะแล้วก็อยู่แบบนั้นได้เป็นปีปีก็เช้ามาก็นอนอยู่นะนอนอยู่นั่น
อืม
ไม่ได้ออกอะไรเลยแล้วซีดเหลืองอ่ะ
นะหัวอกนักโทษด้วยกันด้วยนะตอนนั้นนะ
ใช่ ใช่ก็พยายามคุยกับพี่สันติคุย
อืม ครับพอเราไปคุยเสร็จปุ๊บเขาบอกอะไร
โอ้จะรับผิดชอบไปหรือลงไปถ้าเกิดก็รู้แล้วต้นนี้ใช่ไหมถ้าไปเกิดก็ทำอะไรขึ้นมาใช่ไหม่
อืม ครับใช่ ใช
แล้วก็ก็เก็บความคิดของเออคำพูดของของพี่สันติมาใช่ไหมก็ดีแล้วก็ดื้ออีกก็ไปขอพี่อ่ะผมรับประกันเอง
ครับ ครับ
รับประกันเอง แล้วทีนี้เริ่มแกก็เริ่มน่าน่าจะขอผบแดนอะไรแบบนี้นะ
อืม เสนอเรื่องไปจริงๆ
เอ อ
เสนอเรื่องนี้เพราะว่ามาจากเราเนี่ยขอทุกวันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
นักโทษโทษสูงนี่รู้ไหมว่าเรากำลังดำเนินการให้เขาเนี่ย จะมีพื้นที่ขยายขึ้นมาอีกเนี่ย
รู้ รู้รู้
รู้ใช่ไหมฮะโอ
รู้ คือผ้มจะบอกงี้ก่อนไอ้โทษโทษโทษประหารโทษตลอดมันก็ระบายมาจากเดนเดนสองก้อนแล้ว
ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็คือเคยรู้จักผมติดอ่าเคยรู้จักอ่าเคยอะไรเงี้ยพี่สันติบอกได้บอกขอหลายๆคนเขาอะนะ
เคยอยู่กับเรามาเคยเห็นเรามาอืม ฮะ
ได้แต่แกบอกว่าต้องเซ็นต้อง จดชื่อทุกคน
เขียนเสนอ
และผมดูแลยังไงยังไงเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
อย่าไปมีเรื่องเด็ดขาดหรืออย่าไปอย่าไปสร้างปัญหาเด็ดขาดอะ
ครับ
เฮกันแบบพวกโทษเนี่ยนะคือได้ได้เจอแดดแล้วได้ออกกำลังกายแล้ว
ครับ โอ้โหคือว่า
แบบ
เฮ้
เออ
อย่างนี้เลยนะเห็นแดดนะ
คือดีใจอะ ดีใจอะ
เห็นแดดแล้วเห็นสถานที่ใหม่ๆนะจากที่อยู่กันมา
อะ คือได้ลงได้ลงไปหน้าตึกอะ
โอ้โห
จากที่ว่าไม่ไม่ได้ลงอะ
ทุกคนเป็นไงฮะพอพอพอได้อย่างนั้นแล้วแล้วเหมือนว่าทำ
happy อะ
happy นะใช่ไหมขอบคุณพี่พี่ฉุยเลย
ใช่ใช่
โอ้โหเนี่ยนะฮะสุดท้ายตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
จนแบบแดนห้านะโทษสูงจนผมปล่อยนะ
ครับ
จนผมปล่อยแล้วก็ได้อยู่
แบบนั้นไปตลอดเลยโอ้
ข้างล่างตลอดเลย ทีแรกต้องเซ็นเซ็นชื่อก่อน
ครับ
ไกลลงไปมั่งเนี้ย
ครับ
ช่วงหลังไม่ต้องแหละ
คือในมุมของเจ้าหน้าที่ผมมองว่าในก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ให้ลงไปพื้นที่ที่แบบขยายให้มันใหญ่กว้างเพราะว่าในการดูแลเนี่ย
ใช่
ในความคิดของเขาอ่ะเขาคิดอะไรอยู่บางคนอาจจะวิ่งเอาหัวหม่ง
ใช่
อ่าบางคนอาจจะเครียด
ก็เหมือนโทษตลอดโทษประหารในบางทีก็
ใช่
มันไม่คิดอะไรอ่ะ
ใช่ไหมครับพี่อ่าจะทำอะไรอาจจะคิดฆ่าตัวตายก็เป็นได้แล้วความเดือดร้อนเนี่ยก็คือคนดูแล
อ่าใช่ก็ อ่า ใช่
เขาก็เลยไม่กล้าที่จะตัดสินใจให้ออกไปแต่ถ้าพี่ฉุยเป็นเหมือนแบบเหมือนผมมองว่ามี
ใช่ ใช่
power ที่จะดูแลได้และรับผิดชอบได้
ใช่
เขาเลยจัดให้โอ้โหนี่นะเป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องขอบคุณพี่ฉุยเลยนะนะก็ก็เป็นผมเป็นพี่ผมก็จะจดจำนะว่ามันมันมันทำให้เราเอ่อช่วยคนมากมายที่ทำให้เขาแบบมีอิสระเพิ่มมากขึ้น
เริ่มเริ่ม ใช่ ใช่
ในการใช้ชีวิตในในเรือนจำในคุกได้ใจกับพวก นักโทษประหารโทษตลอดไปอ่า
ใช่ ย้ายแดนอีก
อ้าว
คือเรื่องมันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะคือ ตอนตอนนั้นคือบ้านใต้ข้างล่างมันก็มีอยู่บ้านนึงใช่ไหม
ครับ
แล้ว วันแรกอ่ะไอ้แดงเด็กกระบี่แดงลูกโดดนะมันมันก็มันก็ตัวดูแลบ้านใต้อยู่ที่นั่นตอนนั้นนะนะแต่ก็ก็สนิทกันแล้วแหละนะเพราะว่านั้นมันมารับผมอะไรมันมันไปชวนผมไปทวงหนี้ไอ้ผมมันนิ่งแล้วผมไม่อยากเกแล้วนึกออกไหมมองแล้วใครก็เกรงใจเราแล้วอะแล้วเราเราจะดิ้น
ครับผม อ่า ไม่ต้องไปอะไร
ไม่ต้องอะไรแล้วคือเรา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 สามารถพูดพูดกับคุยกับนักโทษได้คุยคุยกับนายได้แดงมาชวนนี่
อะไรกับใครแล้วแค่วางตัว
<laughs> ชวนผมช่วยทวงหนี้นั่นหน่อยแล้วมันเงื้อเนี่ยนั่นก็เป็นเด็กนายอีก ใจอะนะเราก็ไม่อยากหนี้แล้วใช่ไหมแต่อ่ะไปทวงนะไปทวงไปคุยใช้เหตุผลคุยกันนะ
อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้คิดอย่างนี้ไปถึงแดงไม่แบบนั้นนะเด็ก
โอ้โห
ไปถึงแดงคุยสองคำตบตบแล้วเพื่อนตบผมเตะ
อืม
ผมเตะไปทีเดียวย้ายเลยย้ายไปแดนหนึ่งผมลงตัวแล้วนะแดนห้าลงตัวแล้ว
โอ้โห ครับ
เจอจะเจอเจอจานเคแล้วจานเคก็อยู่แล้วนะแต่ว่าอยู่แยกกันคนละบ้านแต่ถึงกัน
ครับ
พี่น้องกันนี่แหละคือจานเคก็ดูฝั่งธนผมก็ดูบ้านใต้
อ่าอ่าทีนี้แดนใหม่อีกแล้วนะแดนหนึ่ง
แดนหนึ่งกันเริ่มจะกันดารแล้วพอหัวหน้าสุรินทร์ไปเป็นผบแดนที่นั่นเริ่มปราบปรามหัวหน้าสุรินทร์ปราบจริงกลายเป็นแบบเริ่มกันดารนะ
ครับ อือหือ
เริ่มแบบลำบากอ่ะผมก็ย้ายไป
ทั้งนั้นที่เป็นพื้นที่เรือนจำเดียวกันแต่
ความเป็นอยู่แต่ละแดนไม่เหมือนกัน
เหรอครับ
ผมว่าเกือบทุกเรือนจำนะคลองเปรมนี้ไม่ไม่เหมือนสักแดนการเป็นอยู่
ครับ อ่าแล้วเข้าไปเจอบ้านบ้านใต้ไหม
เจอแต่ผมยังไม่ได้นี่ไปถึงขังเลย
อืม
ขึ้นซอยสักสิบวันย้ายไปแดงแล้วเนี่ยแดงผมย้ายไปสองคน
ไปแดนเดียวกันเลยอืม
คู่คู่อดีก็แหละเป็นคู่อดีตอนนั้นไปขังได้มาสักสิบวันได้มั้งลูกพี่เมาลงไม่ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งวินัยนะแต่สั่งขังไว้ก่อนก็ลงอยู่แดนหนึ่งแต่แดงน่าจะขังเต็มลงวันแรกเลยมีเหตุการณ์ที่ลงอยู่ห้องนั้นอะเข้าไปอะคืนแรกเลยคนเก่าคนเก่าในห้องนั้นเอาน้ำแข็งมาแบบย้ายอะ
ครับ อ่าฮะ
ไอเราตกใจอะดิเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเกมขึ้นมา
อือหือ
แล้วเราไม่ซวยไปด้วยขนาดนั้นอะอย่างน้อยยี่สิบห้าปีแน่นอน
ครับ อ่าฮะ
คือ
คือคือตัวเลขขึ้นหัวเลย
ขึ้นหัวเลยแล้วเราไม่อยากเก๋แล้วเราไม่ชอบด้วยเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมในในคุกมันมันถ้าว่าหลีกเลี่ยงเรื่องยาได้นะจะจะจะแบบว่าผู้คุมจะเชื่อถือเราเสพเราไม่เสพไม่ขายไม่ขายอะไรเงี้ย
ครับ อ่า คือ ครับ แต่ถ้ามีเรื่องนี้มาผลเสียตามมาเยอะแยะ
คนเสียความเชื่อถือผู้คุมจะไม่ค่อยเชื่อถือเราแหละ
ครับ
ตกใจเข้าคืนแรกเลยโอ้โห
ครับ
เยอะมากอะ
โอ้โห
ผม
ตกผลึกอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
โอ้โอ้ เขานอนนี้ก็นอนคือนอนติดกันด้วย
เอาโอ้โห
และที่นอนมันประมาณนี้ไหมก็มาตีกองตรงเนี้ยแล้วเราก็นอนติดอยู่เนี้ยโอ้โหเฮ้ย
ครับ โอ้
ถ้าจู่โจมมานี่เละ
อืม
เละแน่แล้วเหมือนจริงเลยตีห้า
สิ่งที่เราคิด
สิ่งที่เราคิด
มาดันทันใดนั้นเลย
มาแต่
อื
โอ้ย
ม
แล้วมันมีเหตุการณ์นี้เหตุการณ์หนึ่งตอนที่ผมดูแลโต๊ะสูงเลยนะ
ครับ
แดนห้า
ครับ
มันมีคดีนี้เข้ามาข่มขืน
ครับจังหวะว่าเราดูข่าวพอดีด้วยอืม
ดูข้าวพอดี แล้วไอ้ผู้เห็นญาติน้องคนนั้นก็ร้องแล้วเราก็มึงไม่น่าทำนะ
อืมตอนดูข่าวนะเราก็คือเราคิด
เพราะเพราะในคุกนี่ก็จะไม่ยอมรับอยู่แล้วเรื่องข่มขืนเนี่ยยังไงก็ต้องโดนนะเข้าไปนะ
อ่าอ่านะฮะนี่ในในในเคสนี้ฟังนะว่าเอ่อมีคนเคยถามเหมือนกันว่าพี่คดีแบบนี้เข้าไปจะโดนเก็บยอดไหมพี่คดีแบบนี้เข้าไปจะโดนเอ่ออะไรไหมเนี่ยนะฟังเคสนี้นะอ่ะ
ที่หลักที่หลักๆที่ว่าโดนเก็บยอดนะข่มขืนกับฆ่าบุพการีที่โดนเก็บยอด
ท่าบุการีนะฮะ
แล้วก็ไปเจอผมพอดีจังหวะที่ผมดูแลโทษสูง